สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ papan review ที่ร้าน Neta Grill นะคะ อยู่ที่สาขา centralwestgate ค่ะ ราคาบุฟเฟ่ต์นะคะมีหลายราคาเลยค่ะ ช่วงที่ไปก็จะมีโปรโมชั่นค่ะ มาสองลดสองร้อยอะไรแบบนี้นะคะ ติดตามโปรโมชั่นที่หน้าร้านได้เลยค่ะ เราเข้าไปในร้านกันค่ะ เราซื้อ voucher มาจาก ลาซาด้า ค่ะ ในราคา แปดร้อยแปดสิบเอ็ด บาทค่ะ จากราคาเต็ม แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ เขาก็จะส่งเมนูมาให้เรานะคะ เมนูเยอะมากนะคะ แล้วเราสั่งน้ำพันไปค่ะ
วิธีการสั่งนะคะ เราเลือก แปดเก้าเก้า นะคะ แปดเก้าเก้า ก็จะเป็นเมนูอันนี้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เราก็ไปเปิดเมนูในใบใหญ่นะคะ เนี่ยเราก็จะเห็นว่า ซี หนึ่ง คือหอยนางรมนะคะ แล้วเราก็มาเลือกในใบนี้ว่าเป็น ซี หนึ่ง เนี่ยค่ะ หอยนางรม แล้วเราก็ติ๊กจำนวนนะคะ ซึ่งปริมาณคำเนี่ยก็จะเท่ากับในรูปเลยนะคะ น้ำจิ้มนะคะ อันนี้เป็นโชยุนะคะ อันนี้ซีฟู้ด อันนี้เป็นบาร์บีคิว แล้วก็มีวาซาบิให้ด้วย อุปกรณ์การคีบนะคะ มีอันนี้ แล้วก็มีกรรไกรให้ด้วย ยำสาหร่าย ยำแซลมอน แซลมอนกับหอมเจียวคือดีมาก รสชาติดีนะคะ อร่อยมาก เราสั่งกุ้งแม่น้ำ คุณแม่หอยนางรมตัวใหญ่มาก ปลาหมึกตัวใหญ่มาก อืม หวานมาก เนื้อแกะนะคะ ชิ้นใหญ่มาก ปลาไหล เนื้อวากิวจิ้มซอสบาร์บีคิว อืม ติดมัน มันมาก แต่อร่อย วากิว อืม แอบเหนียวนิดนึง
ฟัวกราซูชิ ที่ทำหน้าอย่างนี้เพราะว่ากินไม่เป็นค่ะ
ปูตามฤดูกาลนะคะ
ชอบที่สุดก็หอยนางรมเนี่ยแหละค่ะ สั่งเบิ้ลมาอีกรอบนึง
หอยนางรมที่นี่คือดีมาก
และก้อยก็ชอบกินซูชิหน้าปลาไหลมาก อันนี้ก็สั่งมาอีกรอบนึงค่ะ
หอยนางรม อร่อยมาก นี่สั่งได้สามลูกนะคะ โมจิไอศครีมชาไทย มัชมาโร่ชาเขียว ส่วนตัวเราว่าโมจิอร่อยกว่ามัชมาโร่นะคะ อันนี้รสช็อกโกแลต
ส่วนตัวประทับใจหอยนางรมกับซูชิปลาไหลมากๆเลย ใครว่างๆก็มาแวะทานกันนะคะ Neta Grill เซ็นทรัลเวสเกต ป้าแป้นรีวิวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ